สวัสดีครับผมซีดานทรงเอกขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตากล้องสายลุย แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่องครักษ์กันอีกเหมือนเดิม ผมจะพามาชม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของพี่อีกคันหนึ่ง ที่ทำออกมาแบบว่าสายคลีนแต่เน้นดันโล และลูกโตจะโตสักแค่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้างั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กันแม่น้ำครับ
อ๋อ แล้วทำไมพี่ถึงชื่อกันแม่น้ำอะครับ
อ๋อ มันเป็นเพื่อนเรียกดีกว่า ครับเพื่อนเรียก
อ๋อ วันนี้พี่จะพาผมมาชมรถคันไหนครับ
เนี่ยครับ คันนี้ครับ ร้อยยี่สิบห้า หัวเถิกครับ
โอ้โห ร้อยยี่สิบห้าหัวเถิก สายคลีนคลีนใช่ไหมครับคันนี้
ใช่ครับ รถทิปครับ รถเพิ่งปั้นครับ ปั้นทิป
คันนี้เป็นรถของพี่โดยตรงหรือว่าไปซื้อมาใหม่
ไปซื้อมาครับ แต่ไม่ใช่สภาพแบบนี้
สภาพแบบก่อนเป็นยังไงครับพี่
อ่า มันเป็นชุดสีน้ำเงินครับ ล้อส้ม มันสูง ยางใหญ่ ก็มาไล่เก็บพวกสีพวกอะไรใหม่
อืม
เพราะว่ามันมาก็สีมันก็ถลอกมา
ไปซื้อมาในราคาเท่าไหร่ที่พี่ไปซื้อมา
ซื้อมาต่อซื้อต่อพวกกันมาครับ รุ่นพี่เขาขายให้หมื่นเจ็ดครับ
อืม
หมื่นเจ็ดแล้ว
เครื่องเดิมๆอะไรเดิมๆอยู่ใช่ไหมครับ
เดิมเลยครับ มาเดิมๆเลยครับ เดิมห้าหกครับ ห้าหกเดิม
อ๋อ
มันไม่ทันเพื่อนแล้ว
หมดไปเยอะไหมคันนี้คันนี้
หมดไปเยอะไหมมันก็ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็รู้อยู่ว่าราคาอะไหล่ร้อยยี่สิบห้ามันก็สูงอยู่ตอนนี้
ใช่
ใช่ ราคามันแรงอยู่ ก็ค่อยๆเก็บไปครับ มีซื้อมาก็มาเก็บไว้ยังไม่ทำ รอทำทีเดียวอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้ว
เพราะเราทำสีเก็บสีพวกเองด้วยพวกแข้งพวกอาร์มอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้จะว่ามีโปรเจกต์จะทำมิโออยู่ มิโอตัวเก่า เดี๋ยวจะซื้อมาเก็บดูครับ
อืม แต่ก่อนเคยมีอยู่ไม่ใช่เหรอพี่มีโอ
มีครับ มีมิโอตัวเก่า มีสองคัน มีหกหกชักห้ากับชักยาว อย่างละคันครับ
อ๋อ แล้วก็ขายไป
ขายครับ ขายไปเอาวิเตอร์มา แล้วก็ทำวิเตอร์เสร็จแล้วก็ขายวิเตอร์ครับ
อืม ซื้อมาขายไป
ครับ แล้วก็ซื้อร้อยสิบ ขายร้อยสิบซื้อเนี่ยครับร้อยยี่สิบห้าครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ภายนอกชุดสีไม่ใช่ของเดิมแล้ว
ไม่ใช่ครับ ชุดสีทำใหม่ครับอันนี้
อันนี้ไปซื้อมาใหม่หรือว่าแค่พ่นใหม่
ชุดสี พูดว่าสับดีกว่า เราของเราของเราเก่ากว่าไปสับเขามา เขาอยากได้สีน้ำเงินเราก็ให้น้ำเงินเขา แล้วก็เอาเทามา แล้วก็มาขัดเคลือบใหม่
แล้วมาพ่นใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใส่แลกเกอร์ไปทีนึง แล้วก็เก็บสีเลยทีนี้ ก็ลงน้ำยาแล้วก็ขัด
อืม สติกเกอร์นี่ซื้อมาใหม่หรือว่าไงครับ
สติ๊กเกอร์แปะใหม่ครับของเก่ามามันจะร่อนๆหน่อย
อ่า
ครับ
ดูเรียบๆง่ายๆ clean ๆดีนะครับนี่คันนี้
เอากินคีนครับรถทิปครับไม่ไม่เอาอะไรมากอยู่แล้วครับ
รถทิปจำเป็นต้องลูกโตไหมพี่
มันต้องอยู่ที่หัวแถวอะครับถ้าหัวแถวเขาลูกโตมาเราตามเขาไม่ทันเราก็ต้องกลับมาทำใหม่
อ่า
ครับอย่างตอนนี้ตอนแรกก็เจอแต่ห้าเก้าหกสิบตอนนี้เจอหกหกแล้ว
โอ้โห
เราเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะได้ทำนะครับหกหก
อ่า ชุดบนอ่าทำไมพี่ยังเป็นของเดิมๆอยู่ครับพี่
อันนี้คือว่าค่อยๆเก็บอะครับเพราะว่ามันยังไม่พังเราก็ยังไม่เก็บยังไม่เปลี่ยนมัน
อืม เปลี่ยนแค่ก้านอย่างเดียว
ใช่ครับตอนแรกใส่ฐานดำไงฐานดำมันมันมันไม่คือครับก็เลยถอดใส่ของเดิมดีกว่าเน่าๆเนี่ยแหละ
อ่า
แต่ค่อยเก็บครับเก็บแน่นอนแต่ค่อยๆไป
ก้านนี่ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมา
ก็น่าจะเป็นก้าน Lazada นะอันนี้จำไม่ผิด Lazada เก็บปลายทางด้วย
อ่า อะไร Lazada
ครับอะไร Lazada ครับผม
อืม อ่า ประกับก็ยังเป็นของเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับของเดิมครับของเดิมเนี่ยติดมือแล้วครับผม
<laughs> ดูจากเดิมไม่เดิมก็ดูปลอกแฮนด์อะ
บอกแท้แท้นะครับแท้โรงงานด้วย
ก็เดิมติดมาจากรถใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อืม ชุดบนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก
ใช่ครับ
อันนี้มันเจาะมาแล้วหรือว่ายังไงครับ
อันนี้มันเจาะมาแล้วครับมันมาสภาพนี้เลย
เจาะตั้งแต่ออกจากศูนย์ออกจากร้านเลยไหม
ใช่ครับผมไปเจอมาก็เป็นสภาพแบบนี้แล้ว
อืม
ตัวเจาะ
เพราะว่าบางรุ่นมันก็
ต้องมาไม่ใช่มันปิดหมดเลย
ปิด อืม
ถ้าตัวนั้นน่ะสวยถ้ามาเจาะปั๊มรอยนะสวยเลยเพราะมันโผล่มารูนึง
อ๋อ แล้วอย่างนี้เราเปลี่ยนได้ไหม
ได้ครับเนี่ยมีเดี๋ยวเปลี่ยนแน่นอนครับหาฐานดำมือสองใส่ดีกว่าครับ
ครับผม โอเค
แท้ๆหน่อย
ชุดน็อตได้ไล่อะไรบ้างมาบ้างไหมครับ
ไล่ใหม่หมดเลยทั้งคันเลยครับตอนแรกของเดิมเป็นน็อตทองครับ
อ่า
มันหมดยุคแล้วครับก็เลยแบบว่าเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนเพราะรถน็อตทองรถมันจะทึบๆดูมันมืดไป
ครับผม น็อตไล่มาจากร้านไหนครับ หรือว่าซื้อมารวมๆกัน
ซื้อมาทำเองครับตะคมมั่งโนเนมมั่งก็ผสมกันไปครับ
อ๋อ หลายๆร้านรวมกัน
ใช่ครับ
ราคาก็ต่างกันเลยใช่ไหมครับ
ต่างกันครับเพราะของนาคมเขาคุณภาพนะราคามันตามคุณภาพอยู่แล้ว
ครับ อ่าครับ
นาคมเขาจะสูงกว่า
อืม ล้อใช้เป็นของอะไรครับพี่
ล้อเป็นอาร์กอนครับ อาร์กอนโมลาดยกขอบครับ หนึ่งจุดสอง ครับ
ไหนที่พี่บอกว่ายกขอบมันยกขอบตรงไหนอะพี่
นี่ครับมันขอบมันจะขึ้นมาข้างบนเห็นไหม
อ่า
ครับอันนี้มันยกขอบถ้าเป็นทรง A จะเป็นอีกทรงหนึ่งครับ
ครับผม
นี่ยกขอบขึ้นมาขังน้ำอ่ะเขาเรียกทรงขังน้ำอ่ะ
อ่า
วัยรุ่นเขาจะรู้ทรงขังน้ำ
ครับผม อ่า ราคาที่ซื้อมาเท่าไหร่ครับต่อคู่
ตัวนี้ผมถ้าจำไม่ผิดก็ สองพันสอง ครับผมซื้อมาตอนนั้นใส่ พี ซี เอ็กซ์
อืม
พี ซี เอ็กซ์ ของน้องครับแล้วก็ถอดเพราะน้องไม่ชอบสีนี้
อ๋อครับผม
ก็เลยเก็บต่อน้องมา
อันนี้หนึ่งจุดสองทั้งคู่ไหม
ครับหน้าหลังครับ หนึ่งจุดสอง ครับ
โอ้โห ทำไมถึงชอบเล็กๆอะพี่
เพราะว่าเราใส่ยางเบอร์สองร้อยเนี่ยครับมันมันจะพอดีอะครับเดี๋ยวดูสังเกตหน้ายางครับ
ครับ
ถ้าเราใส่ หนึ่งจุดสี่อ่ะดูล้อดูยางเล็กไปเลยครับเพราะมันเป็นยางเบอร์สองร้อยหน้าหลังเลยครับ
อ๋อ
ถ้าใส่ หนึ่งจุดสอง มันจะแบบมันมันพอดีอ่ะเข้ารูปเลยครับ
ดุมยังเป็นดุมเดิมไหมพี่
ดุมเดิมครับ ดุมเดิมเจาะครับ อันนี้ดุมติดรถมาครับ
อ๋อ แล้วแค่เอาไปปัดเงาเก็บสี
มาเก็บสีเอา มาเก็บสีเอาครับ
เก็บกันเองหรือว่าไงครับ
ทำเองครับ แข้งก็ทำเองครับ
อื
บังโซ่อาร์ม
ม ทำเอง
ทุนทุนต้นทุนหน่อยครับ เพราะ โอ้นี้เดี๋ยวนี้สีก็ทำกันแพงนะ
อะไรแต่ละชิ้นก็หายากเหมือนกัน
ใช่ครับ เก็บเก็บมาทำครับ
ครับ อะไรที่ทำได้ทำ
ใช่ครับ เบิกทุกอย่างมันไม่ไหวครับ
ครับผม
ทุนเราน้อยด้วย
อ่า จานเป็นจานเดิมไหมพี่
จานเดิมแท้เจาะครับ อันนี้แท้เจาะเลย ตอนแรกมาจานเทียม
อ่า
มันดุ้ง
เอาไปเจาะเองหรือว่าไงครับ
ใช่ครับ อันนี้เจาะเองครับ
เจาะกับพวกพวกกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เจาะอย่างนี้มันไม่กลัวหักไม่กลัวอะไรหรอพี่
ไม่นะครับ ส่วนมากจะใช้แต่เบรกหลังครับ
อ่านี่
เบรกหน้ามันมันรถมาเร็วๆนะ ไม่ค่อยใช้กันหรอกครับ ผมไม่ค่อยใช้ครับ มารถมาเร็วๆ มันอันตรายเผื่อไปโดนลูกรังอะไรเงี้ย
อ่า
มันลื่นได้เลย
ครับผม ปั๊มเป็นของนิชชิน
ครับนิชินครับ
ราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมา
อันนี้ผมผมซื้อมาตัวตัวนี้สี่ร้อยนะครับ น่าจำไม่ผิด
อืม
ครับ
สายเป็นสายเอิญ
ถ่ายเอิร์นหัวเก้าสิบครับ
ครับผม ดูสวยดีครับ เพราะว่ารถสีขาว ล้อสีม่วง ปั๊มสีฟ้า
ใช่ มันตัดกันครับ มันคือกัน
ใช่ใช่ท่อแหมเป็นของไทยทีซะด้วย ราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมาท่อ
ท่อท่อใบนี้อันนี้ยืมเพื่อนมาใส่ครับ
อ้าว แล้วท่อของพี่ไปไหนอะ
ท่อของผมมันมันคอมันใหญ่ไปอะครับ
อ๋อ
มันรถมันโล่งไปครับ อันนี้มันพอดีสเปค
มันไม่ตรง
สเปคเครื่องครับ
อ๋อ ไม่ตรงสเปคเครื่อง
ครับ แล้วเพื่อนเขาทำลูกใหญ่แล้วท่อเขาถอดไว้ครับ
ครับผม อันนี้เป็นผ่าหมกหรือผ่าเปิดอะพี่
น่าจะเปิดครับ แสบหูครับ
<laughs> เปิดแสบหูเลย
ใช่ครับ มันตรงสเปคเครื่องพอดีไงท่อใบนี้
<laughs> อ๋อโอเค นี่มีมอกด้วยของแท้
แท้ครับอันนี้แท้
ท่อแท้ต้องมีมอก
ครับ
เบาะเป็นของ แสงเมืองปทุม
ครับน้องละแสงคันนี้เบาะใบนี้ซื้อมาครับ
ราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมา
หกร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยห้าสิบเนี่ยครับ
เอาเบาะเดิมไปสับหรือว่าไปซื้อขาด
ซื้อเบิกใหม่เลยครับเพราะเบิกเบาะเบาะเดือดติดรถมาโครงมันหักแล้ว
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเบาะทรงอะไรครับพี่
สองชั้นมั้งครับสองชั้นตัดขอบเนี่ยมันมันมันจะขึ้นมาเงี้ยสองชั้น
อ่า
ไม่ใช่ถ้าทรงเชงมันจะลงแบบอย่างนี้มาเลย
ครับ สวิตช์ไฟก็ยังเป็นของเดิม
เดิมครับ เดิมแท้ด้วย
ไม่ได้เน้นอะไรมากใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตอนนี้ตอนแรกตอนนี้มันมี แต่มันหลุด
อ่า
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บอย่างอันนี้ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พอดีแบบ มันมีทริปนะครับเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เลยแบบรีบประกอบรีบไปก่อน ไปขับรถเล่นกันครับ สนุกสนุกฝนตกด้วย
อืม โช้คเป็นโชว่า
โชว่าตัวนี้เป็นตัวประกอบครับ
ประกอบซื้อมาประกอบเองหรือว่า
ไม่ใช่ครับเขามันคือว่าตัวนี้จะเป็นแบบว่าไม่เหมือนตัวที่ขายตลาดขายตลาดมันก็พันกว่าบาท
ครับ
ตัวประกอบมันจะแพงกว่าเพราะว่ามันคือว่าเหมือนมันเซ็ตน้ำมันมาให้เราครับ
อ่า ครับผม
ครับ มันจะยืดหยุ่นฝ่าโช้คที่ว่าซื้อแบบซื้อสดตามร้านอะไรเงี้ย
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมาต่อคู่
ตัวนี้ผมซื้อมา สองพัน หน่อยๆครับจำไม่ได้เหมือนกันครับ
ซื้อมานานแล้วไหมพี่
ซื้อตั้งแต่ได้รถมาเลยครับเพราะผมซื้อรถมา หมื่นเจ็ดพัน ผมไม่ได้โช้คมาครับ
อ๋อ
ครับไม่เอาโช้คครับเพราะว่าพี่เขาเพิ่งเบิกโช้คมาด้วยผมก็เลยให้เขาถอดไป
อืม
ใช่
ครับผม อันนี้ไปทำสีมาใหม่ปะ
ทำแต่พวกสวิงอาร์มพวกบังโซ่ครับ
อ๋อ แต่โช้คไม่ได้ไปทำใช่ไหม
แล้วก็แข้งโช้คหน้าครับโช้คหลังไม่ได้ทำครับไม่ได้เก็บเลย
อืม มือลิงเป็นมือลิง
มือลิงเป็นซูกิแท้ครับ ตัวนี้แท้ครับ
ของ ก้านตรง
ก้านตรงครับ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่ที่พี่ไปเบิกมา ซื้อ
ผมซื้อมาสี่ร้อยกว่าบาทครับสี่ร้อยแปดสิบ
อืม ซื้อกับพวกพวกกันหรือว่าร้านอะไรพี่
ร้านอะไรเลยครับ บอกเขาตัวแท้ครับมันมีตัวตัวถูกกับตัวตัวแท้ครับ
อ่า ครับผม
ตัวถูกมันก็แปดสิบบาทร้อยหนึ่ง
อืม ดุมก็เดิมๆ
ดุมเดิมครับอันนี้
แค่เจาะเฉย
ใช่ร้อนเพราะเบรกมันไม่คลายครับเพราะเบรกยังไม่ได้เปลี่ยน
ๆ อืม
สีมันเลยพอง
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวผมได้ดุมเดิมนะครับผมดุมเจาะมันโดนน้ำแล้วมันลำบาก
ครับ
ลำบากมาก
ฝุ่นเข้าแล้วก็เบรกไม่ค่อยอยู่
ฝุ่นเข้าเบรกใช่เบรกไม่อยู่เบรกติดเบรกขัดอันตรายครับ
อ่า
ดุมเดิมดีกว่า
อ่า
เฟี้ยวเลย
ภายนอกก็ยังดูคลีนๆอะไร ไม่มีอะไรมาก แค่มีอะไรนิดหน่อยตามสภาพ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่แต่งรถทั่วไป
ครับครับคนงบน้อยเลยดีกว่าครับผมพูดง่ายคนงบน้อย
นี่เหรองบน้อยพี่
ใช่สีเก็บเองอะไรเองล้อก็
อืม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ครับผม มาดูฝั่งนี้ดีกว่า อยากรู้ว่า รถลูกขนาดเนี้ย ใช้เตอร์เท่าไหร่
ตอนนี้ผมไล่มา สิบห้าสามสิบครับ
เล็กไหม เล็กดิ
ก็กลางๆครับถ้าเล็กก็ต้องเป็นยี่สิบแปดที่เขาวิ่งทริปกันลูกใหญ่
อ๋อ คันเกียงเป็นเดิมๆอยู่ไหมพี่
เดิมชุบครับ
อ๋อ แค่ไปชุบเฉย
ใช่ ใช่ให้มันแบบตัดตัดกับสีแข้งหน่อยพอแข้งมันก็มืดแล้ว
ๆอ่า
ให้มันตัดกันไปหน่อย
เอ่อ พวกพักเท้า แค่เปลี่ยนลูกยางใช่ไหมครับ
ครับเปลี่ยนลูกยางอย่างเดียวครับ
แล้วขาตั้งกับขาตั้งคู่เหมือนกัน
ยังเดิมอยู่ครับยังเดิมอยู่
อืม
เดี๋ยวจะชุบเนี่ยครับเดี๋ยวว่าจะใส่ชุบแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้หน้าฝนวิ่งทริปชุบไม่ไม่ไม่แนะนำครับสนิมกิน
ครับผม โอเค แล้วส่วนภายนอกมีพวกอะไรอีกบ้างไหมครับ คันนี้
ก็ไม่มีแล้วครับมันไม่ค่อยมีจุกจิกอะครับ เราว่ามันสวยแล้วเราก็หยุดทำไปก่อนแล้วเราเราอยากได้อะไรค่อยมาทำใหม่
แล้วภายนอกเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเน้นห้องเครื่องต่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เครื่องเครื่องทำก่อนจะภายนอกนะครับ
อ่า
เครื่องปลดก่อน ปลดไปทำก่อนแล้วก็มาทำภายนอกทีหลัง
ครับผมเครื่อง
ใช่
อ่ะ อธิบายเลยพี่ว่าเครื่องได้ทำอะไรมาบ้าง สำหรับคันนี้
เครื่องตัวนี้ลูกหกสิบชักสามครับ
อืม
ข้อเหวี่ยงเดิมก้านเดิมไม่ถ่วงนะครับ แค่ใส่สลักอย่างเดียวครับสลักสามมิลคาบูเอ็นโปแท้เบิกครับ
ทำจากที่ไหนครับพี่คันนี้
ทำตากพี่เท่งครับ พี่เท่งหกวาครับ
หกวา อยู่ของหกวา
ใช่ครับอยู่คลองหกวาครับ
ทำมาแล้วกี่ชุดพี่
ทำทำชุดนี้ชุดแรกเลยครับ
ชุดแรกเลย
ชุดแรกแล้วก็ยังไม่เคยแกะเลยครับ
โอ้ แสดงว่าเหนียวทนมากเลยนะ
เหนียวถามว่าเหนียวไหมผมว่ามันก็เหนียวนะครับเพราะผมก็แบบวิ่งที่ผมก็แช่อยู่กดยาวๆอยู่แล้ว มันก็ได้มันไม่ดังไม่อะไรครับ
พี่ทำมานานหรือยังครับคันนี้
คันนี้ประมาณสองเดือนน่าจะได้ครับสองเดือนครับ
โลกันเขาก็จากของเขาหมดเลย
ใช่ครับแคมก็ของเขาครับสูตรเขาเลยเราไล่เอาตัวเลขครับผมได้ตัวเลขผมก็ให้เขาหยุดแล้ว
ครับผม
กลัวเครื่องมันช้ำ
ตัวเลขที่พี่พี่หวังไว้เท่าไหร่
ผมหวังไว้ร้อยห้าสิบกว่าๆครับแต่ช่างเขาไล่มาแล้วได้ร้อยห้าสิบเก้าครับอันนี้สเตอร์นี้นะสเตอร์สามสิบนะ
ใน
เขา
ในหน้าไมค์หรือว่าในจี
ในจีครับ
อ๋อ
ร้อยห้าสิบเก้าครับ
กี่โลครับพี่ที่ไล่มา
หนึ่งโลครับ
อ๋อ โลเดียว
ครับโลกว่าก็ได้ครับเคยแช่โลกว่าก็เนี่ยครับตัวเลขประมาณเนี้ยครับ ครับน้ำหนักหกสิบนะครับคนขับ
โอ้พี่ขี่เองหรือว่าไงครับ
ช่างขี่ครับช่างหกสิบผมก็หกสิบครับ
อ๋อ
ใช่
เวทเท่ากันเลย
เวทเท่ากันแต่แต่ผมขับมันได้ร้อยห้าห้าสิบหกร้อยห้าสิบเจ็ดครับผมขับเอง
อ่า แล้วพอใจในที่ช่างทำมาให้ไหมครับ
โอ้พอพอใจเลยครับใช่เพราะว่าเป็นข้อเหวี่ยงเดิมไม่ถ่วง
อืม
แล้วก็ก้านก็เป็นก้านเดิมครับยืดสลักเอาอย่างเดียวเลย
ครับ อ่ะ แล้วทำไมพี่ถึงเลือกใช้แต่ของเดิมๆแบบ
ช่างเขาเขาว่ามันมันวิ่งได้ครับเพราะว่าอย่างเงี้ยมันใช้ทุนไม่เยอะด้วยครับ
หรือว่ามันเป็นสูตรของช่างครับ
ก็น่าช่างเขาเคยทำมาแล้วครับแบบนี้แล้วเขาวิ่งได้ก็เลยให้เขาทำครับ
น้ำมันที่ใช้เป็นของอะไรครับพี่
เก้าห้าครับปั๊มธรรมดาเนี่ยครับ
ส่วนมากก็จะเห็นแต่ เก้าห้า กับ อี แปดห้า
ใช่ อี แปดห้า
แต่หลักๆเลยก็จะเป็น อี แปดห้า
ใช่หัวฉีด อี แปดห้า กันหมดเลย
อ๋อ แต่ส่วนคาบูจะเป็น เก้าห้า
ใช่เก้าห้าเดี๋ยวนี้เขาบูมาทำ อี แปดห้า ด้วยแต่เรายังไม่รู้ไงว่าเราวิ่งอย่างนี้ก่อนดีกว่า ช่างเขาให้ลองไล่น้ำมันดู
อืม ครับผม อ่า แล้วชุดเนี้ยที่ทำมาเบ็ดเสร็จเท่าไหร่พี่
ผมทำมาชุดนี้ยังไม่ถึงหมื่นเลยพี่
โอ้โห
ยังไม่ถึงเลยนะประมาณห้าพันนะผมทำชุดเนี้ย
อ่า
ใช่ห้าพันคาบูผมนะผมมีคาบูไป
อ๋อ
แต่ผมก็ไปทำคาร์ดมาชุดคาร์ดเนี่ยผมแท้หมดเลย
ถือว่าเหนียวเลยนะ ถือว่าเหนียว
เหนียวผมว่ามันมันมันผมว่าเร็วไหมผมว่าก็เร็วนะครับ เนี่ยร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยผมขับ
อืม
ถือว่าเร็วเพราะผมไล่ร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยผมยังใช้สเตอร์สามสิบอยู่เลย
ครับ
ถ้าช่างเขาบอกเขาแนะนำมายี่ยี่แปด แต่คือว่าผมจะวิ่งไปทริปไงเพราะรถมันเสร็จคืนนี้เช้าผมต้องวิ่งทริปไง ก็เลยให้เขาเอาแค่นี้มาก่อน
โอ้ ก็คือแบบว่าประกอบเสร็จ
วิ่งเลย
วิ่งเลย
ใช่ครับ
ไม่มี run-in ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยครับ
โอ้โห
ก็อยู่กับช่างเขาก็ช่างเขาก็รันมาเขาก็ จับ จี พี เอส จับ จี พี เอส อะไรเสร็จเขาก็ให้เราเลย
อ๋อ ช่างเขารันมาให้แล้ว
ใช่ครับรันไม่กี่ทีหรอกครับเพราะว่าเขาบอกเนี่ยเครื่องตัวนี้ประกอบแคม สองตัว
ครับ
ลองแคมไปสองตัว มันได้ตัวเลขก็ให้เขาหยุดเลยเพราะเดี๋ยวกลัวเครื่องมันช้ำไง
อืม ครับผม โอเค งั้นผมขอลองฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
สตาร์ทยากไหมคันนี้
ไม่นะแล้วแต่จังหวะครับบางทีก็สู้มือบางทีก็ไม่สู้มือ
<laughs> โอเค
เงียบ
เงียบ โอเคพี่ดับเครื่องได้เลยครับ เสียงเบาดีนะพี่
ครับ
แต่เวลาบิดก็
โหลั่นเลยครับแสบหูหูแตกครับ
ละ ก็ลูกโตซะขนาดนี้
ครับ
โอเค แล้วคิดว่าโปรเจกต์หน้าจะมี อัพสเต็ปไหมครับคันนี้
มีครับ อัพครับหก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 ชักห้าครับวิ่งทิปเหนียวเหนียว
เป็นเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห
ช่างเขาบอกเหนียว
ก็ทำจากช่างคนเดิม
ได้แล้วคนเดิมครับเพราะเขาเขาขยันไล่อ่ะพี่ตัวเลขมันก็ต้องมีให้เราเห็นตลอดอยู่แล้วเพราะมันต้องขยันสเตอร์แคมฝาสูบเงี้ยเขาต้องขยันหาอยู่แล้วตัวเลขเป็นคนเป็นช่างเขารู้
โอเคครับ ก็ ก่อนจากกันฝากผลงานนิดนึงครับว่าติดตามได้ที่ไหน
เฟซบุ๊กกันแม่น้ำเลยครับ
กันแม่น้ำ
ตรงตัวเลยครับภาษาไทยครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กันมากครับ ที่ให้ผมมารีวิวเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้
ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
ครับ
โอเคก็เป็นไงสำหรับรถวิ่งทริปของสกหรือเสี่ยกันแม่น้ำลูกโตชักขนาดนี้ ก็ถือว่าสวย และก็สุดเหมือนกันนะ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามชมด้วยกันสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ